สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่ 3 แล้วนะครับสำหรับการใช้งาน Vue.js นะครับกับ Google Apps Script นะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้การใช้คำสั่ง button นะครับว่าถ้าเราจะเอาปุ่มมาใช้งานนะครับมันใช้งานยังไงนะครับ เพราะว่าลักษณะการทำงานของ Vue.js เนี่ยนะครับมันจะเป็นการทำงานแบบ Dynamic นะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ message ที่เอามาโชว์นะครับในหน้าเว็บตรงนี้นะครับ ก็มาจากค่านะครับที่เรานะครับเปลี่ยนแปลงนะครับอะไรก็ตามใน message ตรงนี้มันก็จะมาโชว์นะครับในหน้าเว็บตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ทีนี้ผมจะมาสร้างปุ่มขึ้นมานะครับมาสร้างปุ่มขึ้นมานะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาสร้างปุ่มกัน วิธีการสร้างปุ่มนะครับก็ใช้ button นะครับ พิมพ์คำสั่ง button แบบนี้นะครับ แล้วก็ slash button ขึ้นมานะครับเนี่ย button slash button นะครับ จากนั้นนะครับให้เคาะวรรคนะครับ button การที่จะคลิก button แล้วก็ให้มันทำงานได้เนี่ยนะครับมันจะใช้คำสั่งนี้ครับเราเรียกว่า v ขีด on นะครับ v on นะครับ v ขีด on จากนั้นนะครับใส่เครื่องหมายโคลอนนะครับโคลอนแล้วก็พิมพ์คำว่าคลิกนะครับ click นะครับเท่ากับนะครับแล้วก็ ค่านะครับใส่เข้าไปใน double quote นะครับเราจะใส่ค่าอะไรลงไปให้มันทำงานนะครับ ในที่นี้นะครับผมจะให้ message เดี๋ยวมันจะไม่ make sense เท่าไหร่นะครับว่า message เนี่ย ตัวนี้ผมขอเปลี่ยนจากคำว่า message เป็นคำว่า number ก็แล้วกันเนาะนะครับเป็น number นะครับส่วนผมให้ เป็นคำว่า number นะครับมี number แล้วก็นะครับค่าเนี่ยผมให้เริ่มจากเลข0ก็แล้วกันนะครับ number เป็น0นะครับจะเป็น number หรือ counter อะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนนะครับค่านี้นะครับเราก็ต้องเอา number มาโชว์ตรงนี้นะครับเนี่ยเราต้องเอา number มาโชว์ตรงนี้นะครับ number นี่นะครับเอา number มาโชว์ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเมื่อมีการคลิกเนี่ยนะครับเราก็จะให้ number เนี่ยเพิ่มค่าหรือลดค่านะครับ เราก็นะครับพิมพ์คำว่า number นะครับถ้าจะให้เพิ่มค่าทีละ1ก็บวกบวกนะครับเพิ่มค่าทีละ1อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับปุ่มนี้นะครับเราจะนะครับพิมพ์ข้อความหรือใช้สัญลักษณ์ก็ได้นะครับเช่นผมจะใส่สัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายบวก ลงไปในปุ่มให้รู้ว่าถ้าคลิกเครื่องหมายบวกนี้ ค่าใน number มันก็จะเพิ่มอย่างเงี้ยนะครับโอเคกดบันทึกครับนี่กดบันทึก เสร็จแล้วมาลอง refresh ดูนะครับ เนี่ยครับมันก็จะเห็นปุ่มนะครับ ปุ่มเป็นเครื่องหมายบวกขึ้นมานะครับ ตามที่เราใส่อะไรลงไปก็จะเป็นสัญลักษณ์นั้นนะครับ แล้วก็ number เนี่ยเริ่มจาก0เนี่ยเราใส่ number เป็น0ตรงนี้มันก็โชว์เลข0นะครับ อันนี้มัน ขึ้นสัญลักษณ์บวกในปุ่มนะครับ มันก็ขึ้นแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราคลิกที่ปุ่มนี้นะครับเนี่ย นะครับ ค่ามันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะเนี่ยครับบวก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 อย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้านะครับเราอยากลดค่าเลยนะครับ เราก็สร้างปุ่มขึ้นมาเหมือนกันครับ copy ตัวนี้ก็ได้นะครับ Ctrl C นะครับ ผมจะเอาไว้ตรงนี้ก็ได้ Ctrl V นะครับ จากนั้นการลบก็คือ number ลบลบ ลบลบอย่างนี้นะครับ ก็กดบันทึกครับ เสร็จแล้วก็ลอง refresh ค่าดูครับ นี่นะครับ อ้าวโอเคนะครับ สัญลักษณ์ <laughs> ลดลดตัวนี้ก็ต้องเป็นสัญลักษณ์เครื่องหมายลบนะครับ บันทึกครับ refresh ใหม่ครับ โอเคนะครับ อันนี้เพิ่มค่า อันนี้ลดค่าเห็นไหมครับเนี่ยนะครับลดค่านะครับ อันนี้เพิ่มค่า อันนี้ลดค่านี่นะครับ นี่คือการ ทำปุ่มนะครับทำปุ่มด้วยวิวง่ายๆนะครับเนี่ยนะครับสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงค่านะครับแบบ dynamic ได้เลยนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งในการเขียนคำสั่งนะครับ ถ้าไม่อยากใช้ v-on colon เนี่ยนะครับ เราสามารถเปลี่ยนเป็นนะครับตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นเครื่องหมาย at นะครับ at sign เนี่ยครับ at แบบนี้แค่นี้เองก็ได้ นะครับ ตัวนี้มันเป็นเขาเรียกเป็น shortcut นะครับ ก็คือไม่ต้องพิมพ์ v-on colon ก็ได้นะครับเนี่ยใส่ สัญลักษณ์ at อย่างเงี้ยนะครับ at click เท่ากับนี่นะครับ ก็ทำงานได้เหมือนกันนะครับ โอเค มาทดสอบดูครับ กดปุ่มบันทึกครับ refresh หน้าจอนะครับ ดูซิ at click ทำงานไหมนะครับ ก็นะครับเหมือนเดิมฮะ คำสั่งก็จะสั้นลงนะครับ ก็ง่ายขึ้นเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ อันนี้คือการทำปุ่มหรือว่าการใช้คำสั่งเกี่ยวกับปุ่มนะครับใน Vue.js นะครับ ก็เป็นพื้นฐานหนึ่งนะครับที่เราจะไป ต่อยอดหรือว่าพัฒนาแอปนะครับ หรือว่าเว็บแอปนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปที่ 3 นี้ก็มาแนะนำกันเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ